ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับเจ้า sonsanuk เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย วันนี้จะเป็นแมตช์อะไรนะครับผม ไม่ต้องรีรอครับผม ไปชมกันเลยดีกว่า มาครับเราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox กันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็เลือกก่อนเลยนะเราจะเป็นอะไรดี มีแอปเปิลสตรอเบอรี่ <laughs> องุ่นกล้วย แตงเม <laughs> สับปะรดนะฮะ จะเป็นอะไรดีล่ะ <laughs> ฮะ เป็นองุ่นดีไหมอะฮะ องุ่นหรือกล้วยดี <laughs> banana ดีกว่ามั้ง banana banana เท่าไหร่ banana อะไรเนี่ยฉันเป็นกล้วยแล้วเหรอให้ฉันเป็นองุ่นเฉยเลย <laughs> อ๋อ15 Robux เสียไปเฉยเลย งงเลย ไปกดผิด <laughs> คุณเล่น <laughs> ฉันซื้อมา15 Robux ปะเราสองคน <laughs> ไปดีกว่ากระโดดจึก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 ฮะเขามีอะไรไปตรงไหนยังไง ห้องครัว เขาบอกให้ไปห้องครัวแล้ว <laughs> ยังไงชึบนมนม ฮ่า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 หวัดดีทำอะไรเนี่ยขอดูหน้ามันดิเธอ <laughs> ปากหวอเลยแหละ ปะ ฮะฉันเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรนะอุ้ยอ๋อเกือบตาย <laughs> องุ่นมาแล้วแหละ ว่าไปองุ่น มาแล้วแหละมาแล้วโอ้ยทำไมมันซูมสูงไม่ได้อะ เอ้าอะไรของฉันเนี่ย งงเลยแหละอ้วนแต่พรุ่งนี้มันไม่ถนัดอ่ะ โอเคแล้วประมาณนี้โอเค ซูมสูงหน่อยซูมสูงหน่อยมันเมื่อกี้มันใกล้ไปมองไม่เห็นทาง ฉันคิดผิดไหมเนี่ยเอาองุ่นมาเนี่ยดูมันตัวใหญ่ลกๆไงไม่รู้ <laughs> ดูลกๆยากๆไงไม่รู้ฮะมาแล้วฮะอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรคุกกี้หรือขนมปังขนมปังดิ ขนมปังกินกับไอ้นี่ไงอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ซีเล็กทูน่า ไขมันต่ำไปแล้วพวกเรามายัง <laughs> เอาฉันมาทางนี้แล้วอาชึก มาทางนี้หลบกล้วยอาชึกเร็ว ทางนี้อาชึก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 อาชึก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  ฮ่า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  ฮ่าอ๋อเสียนนี่ว่าว่านฮ่า ฮ่าต่อไปนี่คืออะไร ที่กิ้งแป้งให้ อาชึบ อาชึบต้องกระโดดด้วยเฮ้ย ต้องกระโดดดิอ่ะฮะ โอ้อ้วนทำไม่ยากอีกแล้วท่อ อ้วนในตลาดฮะเดินธรรมดาพอฮะอาจจะพอเร็ว ปุ๊บ save ตรงนี้ กระโดดไปตรงนี้อายุอาชึบอุ้ยโหคิดว่าตายปะท่าไปตามลูกศรเขาเลยแล้วพวกเรา มากันเร็ว มายังฮะ อาชึบ อะไรอ่ะ อ๋อถูกแล้วไปทำตามลูกศรมันถูกแล้วไปตามลูกศรมันไปไหนเธอมายังฮ่าเธอเป็นอะไรสตรอเบอรี่ล่ะ ฉันมองเป็นสตรอเจมขี้นะ สตาร์จิมขี้รู้จักเปล่า ถึงแล้วเย้โอ้ยต่อไปมันเหมือนนี่เลยอ่ะมันเหมือนอะไรนะ ด่านรถที่ฉันเคยเล่นน่ะข้ามถนนน่ะไปเร็ว อ๋ออ้วนร้องเป็นไก่ไปเลย <laughs> ฮะสำรวจก่อนสำรวจก่อนนี่เครื่องอะไรเนี่ยเครื่องปั่นมะเนี่ย เครื่องปั่นเหรอฮะ ไปเร็วระวังมีดนะ ชึบ วิ่งไปเลยแหละปกติไม่ต้องกลัวมันหรอกมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก <laughs> ฮะ นี่อะไรอะ อ๋อนี่ไงไปตามลูกศรมันเขาบอกว่าให้เรากระโดดตรงนี้แน่เลยนั่นแหละใช่แล้วแหละกระโดดอุ้ยมัวแล้วอ๋อฉันเป็นองุ่นไม่น่าเป็นองุ่นเลยตัวมันใหญ่เกิน มาแล้วแหละ <laughs> มาแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขอเป็นอันนี้แล้วกัน เป็นอันนี้คืออะไรขอไปอันนี้ <laughs> ไปอันนี้ละกัน จะหล่อนจะหล่อน องุ่นมาแล้วองุ่นอ้วนรอด้วย ตรงไปตรงไปแล้วมา เร็วตามมา ชิบชิบชิบโอ้ยกล่องนี้ยังไงอ๋อรู้แล้วแหละระวังนะนี่แล้วเข้าหลุม มันจะเข้าหลุมดิเฮ้ยอุ้ย ไปเร็ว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 นี่ให้มันครอบเราฟึบโว้ครอบผิดก็ตาย ให้มันครอบเราให้ได้ไม่ใช่ลงหลุมนะหัวแล้วอ้วน เฮ้ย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  ไปเร็วพวกเรา ถึมเถอเดิมเทิมเทิมเถอเดิมเทิมเทิม ดูจังหวะดีๆนะฮะ ดูจังหวะดีๆแหละ ดูจังหวะดีๆแหละนี่แหละได้แล้วแหละเพิบมา เพิบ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 อุ๊ยชึบ ฮ่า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  อ้วนมาแล้วแหละ ตะลุยสวนครัว สวนครัวคืออะไรวะตะลุยครัวเรือนดิ สวนครัว พูดเป็นผักสวนครัวไปเลยฮะ ชึบ เอา อะไรของคุณอะไรของคุณเจ้ากล่องเจ้าบล็อกอุ๊ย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  อ๋อรอดแล้วแหละนี่คืออะไรเขาขายผักอ่ะซื้อผักหน่อยดิ ฮะขายผักหรือเปล่า กดแล้วมีอะไรอ๋อ15 Robux เฉย หลอกฉันนี่นะไปแล้วพวกเรา นี่คืออะไรอ่ะ แมงมุมสลาแมนเดอร์เร็ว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 ชึบ เร็ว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 ชึบพอเร็ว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 ไปดิ ไปเลยกระโดดไปสิ <laughs> ชึบอ๋อนี่มันไอ้นี่นี่นะอาหารเช้าซีเรียล <laughs> ซีเรียลมีอะไรบ้างเนี่ยมีโกโก้คั้นได้หรอ <laughs> มา เราไม่โกโก้ฮะเราคั้นอย่างเดียวได้ไหม <laughs> ไปทางไหนยังไงฮะไปมั่วหมดแล้ว <laughs> เร็วตามมายังอยู่ตรงนี้ ไปไหน อยู่ไหนอะ เธอ มาตามฉันมา เฮ้ย ทางนี้ดิ เธอมั่วนี่มานี่ มาทางนี้เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  ไปมั่วโผล่ไหนวะเนี่ยถูกแล้ววะ จึงเฉยเดิมเชิมเชิม เฉยเดิม สมัยก่อนฉันชอบกินมากเลยนะไออาหารอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะจะมีแถมของเล่นด้วย แถมพวกอุลตร้าแมนด้วยนะอุลตร้าแมนมาแล้วว้าอุลตร้าแมนอ้วน ตอนเด็กๆอ้วนชอบเป็นอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเพลงอุลตร้าแมนร้องไงอ้วนฮีโดฮีเฮ ฮีโดเฮ เฮ นี่มันเพลงมั่วดีกว่า <laughs> เอ้ยอุลตร้าแมนไม่ได้ร้องเงี้ยท่า มาแล้วล่ะไปดีกว่าคุกกี้กี้ เฮ้ย จริงๆมันไปตรงนั้นไม่ใช่เหรออ้วนอ้วนแมงมัวนี่หว่าเลยแล้วเราอะ เชิบ อ๋อให้ไปตรงนี้ไอ้ชึบอ้าว คืออะไร <laughs> มาครับผม <laughs> ต่อเลย <laughs> ให้มันให้ทำยังไงดูดีๆอ๋ออย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้กระโดดไป step มัน เข้าใจยังมาแล้วตามมาแล้ว <laughs> โอ้โหต่อไปที่เจออะไรเนี่ยเตา โอ้ มันกำลังเผามอดไหม้แล้วโอ้ยร้อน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  แต่เนียนถ้าฉันขอตายก่อนแล้วกัน <laughs> ฉันตายก่อนฉันเริ่มใหม่ <laughs> มาแล้วแหละมาแล้ว <laughs> ไฟฉันก็ไม่กลัวหรอกเพราะอ้วนเป็น Ghost Rider Ghost Rider มันต้องมีไฟตลอดเวลา เฮ้ยนานจังวะเร็วๆดิเอ้ย นานนะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วพออยู่ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ไปเร็ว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 ตรงนี้โอ้ยเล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 ยตรงนี้พอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ ใจเย็น <laughs> ไงไปเร็ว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 พวกเรา รอหน่อย อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ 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 ให้เร็วเร็วอ้วนรอแล้วแหละดูทรงนะ ไปก่อนละบ๊ายบาย <laughs> อ้วนรอแล้วแหละ <laughs> มายังแล้ว มาแล้วโอ้โห รอตั้งนานสองสาวมาแล้วเหรอสวัสดี <laughs> ทำอะไรกันจ้า <laughs> น้องๆ <laughs> นี่อ่านสูตรเขาบอกว่าไง อันแรกก็คือตัว B นี้ ต้องขายสูตร B แล้วอะไร R R แล้วอะไรตัว R ดิตัว R R แล้วอะไรอ่ะ G ตัว G ตัว G อยู่ไหนวะตัว G ตรงนี้ G เสร็จแล้วอะไรวะแล้วก็ G อีกต่อไปตรงนี้ G เสร็จแล้วอะไรอันสุดท้ายเลย W นี่แหละผ่านแล้วแหละไปก่อนละ <laughs> อ๋ออ้วนนี่มัน นักไขปริศนา ลี้ลับสุดยอด <laughs> ฮะรอน้องๆกันหน่อยฮะ โอเคมาแล้วมาแล้ว <laughs> ต่อมายังไงอ๋อ ขอให้ไต่ลิงไต่ราวขึ้นไปข้างบน มาจิ๊กเจี๊ยกจิ๊กเจี๊ยกจิ๊กเจี๊ยกฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อาชึกอ๋อ อ๋อคุ้มไหมเนี่ยเสีย15 Robux เนี่ยฮะ ฮ่าแล้วโอ้โหเกือบไม่ทันถึงแล้วอะไรเนี่ย15 Robux อ๋อถึงแล้วล่ะ15 Robux 15 Robux โอ้เสียไป15 Robux เจ็บไหมเนี่ย เจ็บนี้อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมและเจอกับพี่สนใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่สนขอตัวไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย